สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่านางแนนซี่ เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยนะครับซึ่งนับว่าจะเป็นบุคคลระดับสูงของสหรัฐอเมริกา ที่จะเดินทางไปเยือนเกาะไต้หวันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งล่าสุดนั้นทางการจีนก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยบอกว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นจะต้องรับผลที่จะตามมาหากการเยือนดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับ เจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นก็ระบุว่าจีนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางเยือนไต้หวันของทางด้านเพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐและจีนคัดค้านอย่างหนักแน่นกับการเดินทางเยือนดังกล่าวและหากว่าสหรัฐเดินหน้า ทำการท้าทายจีนต่อไปสหรัฐอเมริกาเองนั้นจะต้องรับกับผลที่จะเกิดขึ้นตามมาเพราะว่าเวลานี้จีนนั้นกำลังเตรียมพร้อมกับการรับมือเรื่องดังกล่าวอย่างจริงจัง รายงานข่าวนั้นเนี่ยครับได้พูดถึงกรณีการเดินทางเยือนไต้หวันของทางด้านแนนซี่เพโลซีที่มีขึ้นเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเนี่ยครับกำหนดการดังกล่าวนั้นเนี่ยยังไม่มีการยืนยันจากบุคคลระดับสูงของพรรคเดโมแครตในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้น ก็หวั่นเกรงว่าเรื่องดังกล่าวจะกลายเป็นการข้ามเส้นของทางการจีนมากจนเกินไปและเคยระบุเอาไว้ว่าอาจไม่ใช่ความคิดที่ดีในเวลานี้ รวมถึงทางด้านกองทัพของ สหรัฐเองก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดน ทั้งนี้ทางการจีนยืนยันมาโดยตลอดว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนและพร้อมที่จะให้ กำลังทหารเนี่ยจัดการกับไต้หวันทุกเมื่อหากไต้หวันนั้นคิดจะแยกตัวออกจากจีนขณะที่ทางด้านนางแนนซี่เพโลซีเป็นนักการเมืองชาวอเมริกันที่วิพากษ์วิจารณ์จีนอย่างตรงไปตรงมาพร้อมกับระบุเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ว่าการสนับสนุนให้ไต้หวันนั้นสำคัญกับสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามเนี่ยครับก็ปฏิเสธว่าสภาคองเกรสสหรัฐนั้นกำลังสนับสนุนให้ไต้หวันเป็นอิสระจากจีนนะครับ ในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับก็มีความเคลื่อนไหวจากเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับ โดย สื่อให้ข้อมูลเนี่ยครับว่ากำลังมีการพยายามโน้มน้าวให้ทางด้านนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐตระหนักถึงความเสี่ยงต่อการเดินทางเยือนไต้หวันในช่วงเวลาอ่อนไหวระหว่างไต้หวันกับจีน แหล่งข่าวให้ข้อมูลกับทางด้านสำนักข่าว CNN เนี่ยครับบอกว่านางแนนซี่เพโลซีนั้นวางแผนเดินทางเยือนไต้หวันในช่วงไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ภายใต้ภารกิจเยือนเอเชียโดยได้เชิญสมาชิกพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันร่วมเดินทางไปกับเธอด้วยซึ่งการเยือนไต้หวันครั้งนี้จะทำให้เธอนั้นกลายเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยนะครับคนที่2ที่เดินทางเยือนไต้หวันนะครับ แผนการเยือนไต้หวันครั้งนี้สร้างความวิตกกังวลภายในคณะบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเกี่ยวกับเป้าหมายที่จีนมีต่อไต้หวันหลังจีนใช้วาจาเผ็ดร้อนและท่าทีแข็งกร้าวต่อไต้หวันเพิ่มมากขึ้นตลอดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเช่น การส่งเครื่องบินเข้าไป ยังเขตแสดงตนเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐกังวลว่าการเคลื่อนไหวเหล่านี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการดำเนินการที่แข็งกร้าวมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ ไต้หวันนั้นเนี่ยครับก็พยายามที่จะต่อต้านการกระทำของจีนมาโดยตลอด นอกจากนี้สงครามในยูเครนยังเพิ่มความวิตกกังวลมากยิ่งขึ้นโดยประธานาธิบดีโจไบเดน และบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างมองว่าจีนอาจจะได้รับบทเรียนใดจากกรณีที่ชาติตะวันตกตอบโต้รัสเซียโทษฐานรุกรานยูเครนเนี่ยครับซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นเองเนี่ยจีนก็มีการเตรียมพร้อมแล้วก็หากว่าสหรัฐดำเนินการอะไรในเวลานี้ก็จะไม่ส่งผลดีมากนัก ก่อนหน้านี้ทางการจีนประกาศว่าจะใช้มาตรการที่รุนแรงและเด็ดขาดเพื่อตอบโต้พร้อมทั้งเตือนถึงผลกระทบที่ร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีหากว่าแนนซี่เพโลซีนั้นยังเลือกที่จะเดินทางไปเยือนไต้หวันนอกจากนี้จีนยังได้เตือนฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นการส่วนตัวถึงความเป็นไปได้ในการตอบโต้ด้วยมาตรการทางทหารครับ นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับต้องรอดูว่าหลังจากนี้แนนซี่เพโลซีนั้นเธอจะถอยกับภารกิจการเดินทางเยือนไต้หวันหรือไม่